สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเมนูเก็บคะแนนหรือว่าเล่นเลยตรงนี้นะครับ ใช้อีก user หนึ่งมาเล่นนะครับ user นี้ไม่ค่อยได้ใช้มาเล่นเท่าไหร่ คะแนนอาจจะน้อยนิดนึงเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมาหาแนวทางการเล่นดีๆนะครับในโหมดเก็บคะแนน เล่นเลยขอบคุณครับ ไม่ได้เล่นเมนูนี้นานสักพักแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สาเหตุที่ไม่เอาคะแนนเยอะมาเล่นเพราะว่ากว่ามันจะหมุนเจอนะครับขี้เกียจนั่งรอนะครับ ขี้เกียจนั่งรอเนาะเอาคะแนนน้อยๆนี่แหละครับโอ้โหแล้วว่าเราน้อยแล้วนะเจอคนนี้น้อยกว่าเราอีก <laughs> โอเคครับ นี่ก็คือช่องสำหรับมือใหม่นะครับ ช่องสำหรับมือใหม่ แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะเก่งก็ได้เนาะเห็นคะแนนน้อยๆเราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาเก่งไม่เก่ง โอเคครับเขาขึ้นมาเป็นทรงย่อๆหน่อย ผมก็ขึ้นสูงไป user นี้ผมไม่ได้เอามาเล่นประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ประมาณ2เดือนแล้ว คะแนน 1,300 นะครับ 1,300 คือเริ่มต้นเลยไม่ได้มีอะไรกัน คือไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยมีแต่คะแนนเท่าเดิมนะครับ ขึ้นไปครับเขาเป็นทรง5แต้มเดินก่อนนะครับ ที่แปลกนะนานๆทีจะเจอคน เล่น5แต้มเดินก่อนนะครับไม่ค่อยมีนะครับน้อยนักน้อยหนาที่จะเล่น ส่วนมากแล้วจะเป็นเล่นมาตรฐานอีปุ้ม อีโต้กองโจรไปซะอย่างนั้นนะครับ ต่อออกไป โอเคครับ มานี่ โอเคครับ เราตัดข้างมา ต่อไป โอเคครับ เข้าฮอต พอเรากินมานี่แล้ว เขามานี่ เดี๋ยวนะ ถอยมานี่ดีกว่ารอโอ้โทษทีโทษทีมือไปโดนขอบจอนะครับโทษที เรา ต่อฮอตอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วเราก็บีบเข้าไปนี่นะครับ เราก็ถอยไปนี่ ขยับมานี่ กินไปนี่นะครับ มานี่เรียบร้อยครับชนะไป ไม่ต้องปล่อยให้เวลาหมดนะอีพ่อนะ เดินให้มันจบๆ โอ้โหเปิดฉากมาก็เจอคนแบบนี้แหละ <laughs> ปล่อยให้เวลาหมด โอ้ยพ่อเอ๋ย เจอจนได้ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเจอ user ที่มีสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับผมก็ไม่ได้อยากเจอหรอกครับ ประเภทปล่อยให้เวลาหมด ไม่เดินนะครับ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ อย่าบอกนะว่าไม่เดินเกมนี้ ไม่แน่นะครับ เอาเดินอยู่ให้เดินอยู่เอาทีนี้ก็เดินได้นะแต่ทีเมื่อกี้ทำไมไม่เดินล่ะ <laughs> ทีเมื่อกี้ยัง ทำไมไม่เดิน ตอนนี้ยังเดินได้เลย โอเคมันก็แปลกเนาะ โอเคครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นมาทางนี้ ไปนี่ครับ โอเค เราดักหน้าไว้ก่อน มานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ครับ แต่แกก็เดินดีนะพอแกเดินได้แกก็เดินดี ผิดตรงแกไม่เดินนี่แหละ นั่นนะครับมาเขาไม่ได้เป็นรองเลยนะเนี่ย มาครับ แทรกเขากินฟรีซะหน่อยสิ ยังไงก็ได้กินฟรีครับดอกนี้ เขาน่าจะเดิน13 17เลยผมว่านั่นไงนะครับ13 17เพื่อมาเข้าฮอตเพื่อมาเข้าฮอต เราก็ลงไปเข้าฮอตก่อนแต่เรายังเข้าไม่ได้ ถ้าอย่างนี้เข้าได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปปิดตัวนี้ก่อนต้องไปปิดตัวนี้ก่อน เข้ากินเราหมายเลข30หรือเปล่า ไม่เข้านะครับเขาไม่เข้านะ สาเหตุที่เขาไม่เข้าผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ โอเคเอาเข้าแล้วทีนี้ เข้าแล้วตรงนี้เดี๋ยวนะมีแผนการอะไรไหมถ้าเดินไปนี่ให้กินฟรี แล้วเราเดินมานี่ โอเคครับใช้ได้ กินฟรีไปก่อนจ้า แผนนี้ดีนะครับเดี๋ยวค่อยดู เราเดินมานี่ให้กิน กินไหนก็แล้วแต่กินทางนี้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรเราก็เข้าฮอตไปนี่ กินมานี่เราก็ กินไปนี่ แล้วเราก็กินมานี่ นะครับ เราก็ได้กินหลายต่อหลายครั้งทีนี้เขาเดินมานี่เราก็ ลงไปเข้าฮอตซะ เขามาบีบมานี่เราก็ ถอยมานี่ก่อนนะครับถอยมานี่ก่อน เสร็จแล้วเราก็ยึดสายยาวไว้เรียบร้อยนะครับ จบเกม อย่าบอกนะปล่อยเวลาหมดอีก <laughs> คุณวิชยชนนะครับ ชื่อแกนะ ถ้าใครเจอนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิชยชน8126นะครับ หน้าใสไร้ฉายา1214 คะแนน เนาะคนเรา สไตล์ไหนสไตล์นั้นจริงๆ วิชยชนนะครับ วแหวนสระอิชอช้างยอผู้หญิงชอช้างลอลิงนะครับ วิชยชน8126รหัสแกนะ ปล่อยเวลาหมดครับ จาก57วิเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วปล่อยเวลาหมด <laughs> ต้องขออภัย ในพฤติกรรมของเขากับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงให้อภัยนะครับ คู่ที่2ครับ มาครับคู่ที่สอง คู่ที่แรกคู่แรก เสียเวลาไปนานมากเนื่องจากปล่อยเวลาหมดนะครับต้องขออภัยมากๆเลยนะครับ ขออภัยมากๆเลย โอเคขึ้น5แต้ม5แต้มเดินก่อนมาแปลกมาแปลก เมื่อไม่ใช่เว้ยไม่คิดว่าจะเหมือนคนเมื่อกี้นี่ เราก็เอามาตรฐานเป็นหลักก่อนนะครับเดินการเดิน แนวทางการเดินก็เดินมาตรฐานเป็นหลัก ขึ้นอะไรมาไม่รู้แหละ ขอมาตรฐานไว้ก่อนนะครับ ขึ้นไปครับ ไปครับ คนนี้คะแนน1387เยอะกว่าผมนะครับ ผมเพิ่ง1312 <laughs> ชนะครั้งแรกนะครับ ของ user นี้ชนะครั้งแรก ขึ้นมานะครับขึ้นไปแล้ว ถ้าขึ้น23มา18จะโดนเหวี่ยง2นะครับถ้าขึ้น23มา18อันนี้ก็โดนเหวี่ยง2ลักษณะนี้ เหวี่ยง2ไปลักษณะนี้ครับผม ปรับเข้าให้ครับผม เดินแทรกขึ้นมาทรงนี้ลงไปครับ มานี่ มานี่มาจับนี่ดีกว่า คอยมาดักกินฟรีตรงหมายเลข20ถ้าเขาเดินมา10 16นะ นะครับคอยมาดักกินฟรี คอยมาดักกินฟรีเราก็ ตัวถ้ากินไปทางนี้ จะโดน2 26 22แต่ก็ได้กินคืนไม่เป็นไร กินมาทางนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เราดักนี่ ไปนี่ ไปครับ นี่มันต้องเดินอย่างนี้ครับแพ้ก็เดินให้มันจบๆไปโอ้โห กดถูกใจให้เลย คุณชัยธวัฒน์นะครับคนนี้คนชื่อคุณชัยธวัฒน์ปรบมือให้แกด้วยนะครับ เดินแบบนี้ง่ายดีครับ ไม่ใช่แบบโอ้โหมาปล่อยให้เวลาหมดอ้าวอะไรนี่ ทำไมจู่ๆเดินให้กินฟรี มันคือดีแท้ล่ะ หรือต่อให้ผมก่อนหรือเปล่าต่อให้ผม หนึ่งเบี้ยนะครับ ต่อให้ผมหนึ่งเบี้ย คุณชัยธวัฒน์นะครับคนนี้ เดินมีสปิริตดีมาก เดินไม่เปลืองเวลาไม่พอเดินให้กินฟรีด้วยโอ้โหสปิริตโคตรๆเลยครับ สปิริตดีมากเลยคุณชัยธวัฒน์ <coughs> ขึ้นตั้งเป็นสามเหลี่ยมมาทรงนี้ แหวกออกไป แหวกออกมา หนีไป ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่นะครับ คู่นี้คู่ที่สองเนาะคู่ที่สองคู่ที่สอง เล่นโหมดนี้จะกินเวลาเยอะกว่าโหมด ชิงเหรียญทองเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาคิดนาน <laughs> มันแต่ละคู่มันจะเดินช้านะครับ เวลาในขณะที่ใช้เวลาเท่ากันกับโหมดชิงเหรียญทองแต่จะได้จำนวนคู่น้อยกว่า ต้องขออภัยนะครับอาจจะได้แค่4คู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ในขณะที่กินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เหมือนกันนะครับประมาณนี้ อาจจำนวนคู่อาจจะลดลงนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมเนาะ จำนวนคู่อาจจะลดลง ไปนี่ครับขวางหน้าไว้ก่อนไม่ให้บีบออกมา ไปนี่ครับ เล่นอะไรสวยๆซะหน่อย แล้วก็ไปนี่ครับ 3 2 28แล้วก็เข้านี่ครับ กินมาอุ้ยสปิริตดีมากพี่เอ๋ย สุดยอดแล้ว นี่มันต้องได้จังซี่เล่นหมากฮอสเนี่ยครับไม่ต้องไปหวง หมากหวงเวลานะครับใส่มันไปโลด ขอบคุณมากๆครับ มาครับ คู่ที่3 คู่ที่3ขึ้นไปครับ ตัวนี้เขาขึ้นมาน่าจะเป็น5แต้มนะครับ5แต้มถ้า5แต้มเราจะใช้อีปุ้มรับอ้าวไม่ใช่5แต้มซะแล้ว เป็นกองโจรนะครับคุณเป็นกองโจร เราก็ขึ้นไปทรงนี้นะครับขึ้นไปเลย มานี่เราก็ ไปนี่นะครับแบกขึ้นไป ถ้าแบบนี้ก็เรียกกองโจร5แต้มนะครับ ขึ้นมานี่ให้ยกเขาจะขึ้น5มา9เขาจะขึ้น5มา9หรือ2มา6ให้เรายก30 25ทั้งหมดนะครับอย่าไปยก31 26ถ้ายก31 26มันจะได้แค่เสมอ แต่ถ้ายก30 25มันจะชนะนะครับ มาดูกัน ว่ามันจะชนะยังไง ประเด็นแรกเขาจะต้องเดิน9มา13ก่อนเพื่อหนี2ก่อน เดิน1มา5ไม่ได้เพราะเราจะยิง18 15ถ้าเดินทรงนี้ก็ได้อีกทรงนี้ก็ได้ทรงหนึ่งนะครับคนนี้อาจจะไม่เลือกที่จะเดินหนีนะครับเขาต่อปิดนะครับ พอเขาต่อปิดมาทรงนี้เราเดิน23 19นะครับ23 19โอเคครับต่อปิดขึ้นมา เราก็เดิน ยิง2ไปซะนะครับยิง2ไป แต่ที่จริงผมว่าเดิน9ไป13หนีดีกว่านะ ดีกว่าต่อนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะถ้าเป็นผมผมจะเดินหนี รูปเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยหลุดก็หลุดเลยนะครับหลุดยาวๆเลยงานนี้ ผมจะเดินไป93ดีกว่าต่อเมื่อสักครู่นี้ โอเคครับ ไปครับ ไปครับเรียบร้อยครับหมดตัวเดิน หมดตัวเดินเดินไม่ได้สักตัวครับตอนนี้ อ่ะเรียบร้อยครับ มาตรฐานรับกองโจร5แต้มนะครับ เอาก็ดูว่าเขาจะเล่นโจรอยู่ไหม ไม่แน่นะคนไหนถ้าถนัดเดินอันไหนก็จะชอบเดินอันนั้นเอาไม่ใช่เว้ย เดินก่อนแกไม่เดินโจรนะครับแต้มนี้ แกเดิน ส่งมาตรฐาน งั้นผมจะเดินอะไรดีเอ่ย ผมเดิน ดาวกระจายดีกว่าเดินดาวกระจายนะครับ ตัวนี้ อ้าวเป็นญี่ปุ่มโอ้ยเสียดายมากเลยฉันเป็นญี่ปุ่ม มานี่ครับ นึกว่าแต่จะเป็นมาตรฐานเมื่อสักครู่นี้ เอาแล้วครับอันตรายแล้วครับผมไม่เคยเล่นแต้มนี้กับอีปุ้มเลยนะ <laughs> ทรงนี้นะครับไม่เคยจริงๆครับ ถ้าแพ้มาอย่าว่านะครับไม่เคยซ้อมเลย ดาวกระจายรับอีปุ้มแบบนี้นะครับ ไปไหนดีทีนี้สองใจระหว่าง6มา9กับ11 16แต่ชอบ11 16มากกว่า ไปนะครับวัดดวงนะครับไม่ได้ซ้อมนะครับแต้มนี้ไม่เคยซ้อมไม่เคยรู้จัก ไปครับ ถ้าชนะไปก็แสดงว่าฟลุกแค่นั้นนะครับไม่ได้ฝีมือ ถ้าต่อ28 24เขาแพ้เลย เพราะว่าผมจะเดิน12 16หลังจากเขาต่อเสร็จ เขาเดิน30 25เราเบี่ยงตัวเองออกไปจากตรงนี้ดีกว่าให้มันปลดล็อกออกไป19 16ไหมต่อไหม มานี่นะครับ หนีออกไป เบี่ยงตัวออกมา ถ้าเราจะเดินนี้หลบไปอย่างนี้ให้กินฟรี แล้วเราแทรกเข้ากินจะดีไหมเอ่ยไปเลยครับ ผมว่าเราน่าจะชนะนะ เพราะตัวปัญหามันคือตัวหมายเลข14เมื่อสักครู่นี้ เราเอามันหลบออก เราเอามันหลบออกจากทางแล้ว โอเค ไปครับ เอานะครับ คุณพี่เอ๋ยจะปล่อยให้เวลาหมดเดินเถอะ อย่าเป็นเหมือนคนแรกเลยครับ <laughs> อย่าได้เป็นเหมือนคนแรกเลยไม่เอาครับ หมดเวลาจอย สงสัยติดเชื้อมาด้วยกันนะครับ ติดเชื้อปล่อยเวลาหมด ทีนี้คู่ที่ 4หรือเปล่าน่าจะใช่เนาะ ตอนนี้กินเวลาไปแล้วเท่าไหร่21 นาทีนะครับอันนี้แค่4คู่นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นห้อง ชิงเหรียญทองเนี่ยโอ้ถ้าได้20กว่านาทีเนี่ย ประมาณ5คู่หรือ6คู่ไปแล้วนะครับ ถ้าเวลาขนาดนี้นะ สุดยอดเหมือนกันสงสัยรู้จักเรา สงสัยรู้จักเราขึ้นไป ผมจะไม่ส่งสติกเกอร์นะครับผมจะไม่ส่งสติกเกอร์ โอเค ขึ้นมาทรงนี้ เดินจวดๆอย่างนี้ไหม ขึ้นมาผมดาวกระจาย มาตรฐานไหม28 24มาตรฐานมาตรฐานไป ดาวกระจายไป นี่ มานี่ถ้าปิดนี่เดี๋ยวนะ ถ้าปิดนี่ต้องขึ้นมานี่ มาครับ มานี่ขึ้นไป มานี่ครับ ขึ้นมานี่ร่มได้ไหมเอ่ย ร่มไม่ได้ร่มไม่ได้ยังไม่มีจังหวะร่ม ขึ้นไปนี่ครับอันนี้เป็นทรงมาตรฐาน ฝั่งนู้นมาตรฐานฝั่งนี้ดาวกระจายนะครับแต้มนี้ ขึ้นมานี่ เลาะขึ้นไป แต่ชื่อเขาไม่ค่อยสุภาพนะครับ น่าจะปิดมากเลย <laughs> เขาคิดยังไงเขาตั้งแบบนี้นะครับผมยังงงเลย ชื่อไม่สุภาพมากเลย จะโดน2ได้นี่ถ้าเราไม่เดินหนีต้องเดินออกก่อน ต้องเดินออกก่อนลงไป มาครับ กินฟรี1ตัว เอาให้กินฟรี2เลยนี่เอางั้นเลยนี่ เอางั้นก็เอา อย่านะ อยากให้เจอถึง3คนเลยนะสุดยอดบอกแล้วว่าสุดยอดเดิน ไม่ต้องส่งสติ๊กเกอร์เสียเวลาครับ <laughs> กลัวผมละกลัวจังเลยกลัวปล่อยเวลาหมดนะครับทีนี้ได้แค่ส่งสติ๊กเกอร์โอเคโทษที ที่บ่นนะครับ ผมก็เลยเห็นเวลาหยุดนานๆไม่ได้นะผมกลัวอย่างเดียวนะครับ กลัวเสียเวลาท่านผู้ชม ขึ้นไป ลงมาก็ต่อตัดนะครับ โอเค มานี่ครับ มานี่ก็เป็นภูเก็ตไปซะ แพ้นะครับถ้าเจอภูเก็ตแล้วต่องี้แพ้นะครับ แพ้เลยแพ้แล้วนะครับนี่ฝั่งง่ายฝั่งสีดำนะครับแพ้แล้ว อย่าต่อนะครับ ถ้าใครเล่น3ตัวเรียงเดินหลังแล้วขึ้น2มา6แล้วเจอเขาเล่นแต้มภูเก็ตแบบนี้ห้ามต่อเด็ดขาดนะครับ ห้ามต่อขึ้นมาด้วยความเคยชิน มันไม่เหมือนเดิน3-2ไป27นะครับไม่เหมือนกัน มันคนละอย่างนะครับ คุณอาจจะคิดว่ามันรูปร่างคล้ายๆกับเดินลักษณะการเดิน3-2 27ซึ่งเป็นแต้มมังกรหยกอันนั้นไม่ใช่นะครับโอเคครับเราไปดูชุดนี้